หากรับชมรับฟังการทำนายแล้วชื่นชอบเพื่อเป็นการสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้แก่กัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ 1 ใน 3 ราศีในเดือนกันยายน 2567 นี้ ราศีที่มีโอกาสมีโชคลาภมีลาภลอยตามที่ตั้งใจไว้ ได้แก่ ราศีกุมภ์ ซึ่งจะเป็นราศีที่ในช่วงเวลานี้จะมีโชควาสนาที่ดี มีโชคลาภที่ดี จะมีโอกาสประสบความสำเร็จ มีสถานะทางการเงินที่ดี มีเงินทองมากมาย สามารถบริหารและดำเนินการสิ่งต่างๆได้อย่างครบถ้วน ส่งผลให้ได้ดอกเบี้ย ดอกผล ผลกำไรได้โดยง่าย ทำให้กินดี อยู่ดี ไม่ลำบากยากจน ไม่ขัดสนนอกจากนี้นะครับ จะได้รับมิตรภาพที่ดี และความสัมพันธ์อันดีจากเพื่อนร่วมงาน รวมทั้งจะได้สิ่งของมีค่ามีราคา สิ่งของหรูหราราคาแพง จากคนโดยรอบตัวรอบกายถ้าหากไม่มีเวรมีกรรมมาเป็นอุปสรรคขัดขวาง ขวางกั้น มาตัดรอน ประกอบกับมีบุญกุศล กุศลกรรมเป็นเหตุเป็นปัจจัย ช่วยส่งเสริมสนับสนุนหนุนนำ ถึงวาระ ถึงเวลา ถึงโอกาสที่เหมาะที่ควรที่เหมาะสม ก็จะมีโอกาสสำเร็จสมหวัง สมปรารถนา เป็นไปตามบุญ ตามกรรม ตามกุศลที่มีที่ได้กระทำที่ได้สะสมไว้ส่งผลทำให้มีโอกาสที่จะมีโชคลาภ มีลาภลอย ตามที่ตั้งใจไว้ ซึ่งในส่วนของการเสี่ยงโชค โชคลาภ ลาภลอยนั้น จะมีโอกาสมีโชค มีลาภ ได้โชค ได้ลาภ ได้ทรัพย์สินเงินทอง จากเพื่อนร่วมงาน ในการทำงานนั้น คนเราย่อมพบ ย่อมประสบพบเจอกับคนที่หลากหลาย ร้อยพ่อพันแม่มีทั้งคนที่ดีและไม่ดี คนที่ปรารถนาดี หวังดีต่อตัวเรา คนที่อิจฉาริษยา อาฆาตมาตร้าย คิดร้าย มุ่งร้ายต่อตัวเรา ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของโลก เป็นเรื่องปกติของสังคมในการทำงานนะครับสำหรับคนที่มีเพื่อนร่วมงานที่ดี อยู่ท่ามกลางคนดี คนที่ปรารถนาดี หวังดีต่อกันก็ขอให้รักษาทนุถนอมน้ำใจซึ่งกันและกันเอาไว้ให้ดี ให้เกียรติเคารพจริงใจต่อกันให้มาก ควรหาเวลาหาโอกาสและใช้เวลาทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันบ้างก็จะเป็นการดี ซึ่งอาจจะทำให้มีโอกาสได้รับโอกาสได้พบเจอกับโชคลาภลาภลอย ได้เห็นโอกาสในเรื่องของการเสี่ยงโชคจากเพื่อนร่วมงานของตนได้ ส่วนคนที่มีเพื่อนร่วมงานที่ไม่ดี มีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับเพื่อนร่วมงาน อยู่ท่ามกลางความขัดแย้ง ปัญหา การทะเลาะวิวาท การคิดร้าย มุ่งร้ายต่อกัน ก็แนะนำนะครับ ให้อดทน อดกลั้นให้มาก สงบปากสงบคำ อย่าไปต่อปากต่อคำ พูดให้น้อย ทำให้มาก อยู่เงียบๆอย่างสงบเสงี่ยม ยึดเหตุผล ยึดหลักการหลักเกณฑ์เป็นหลักเป็นสำคัญ มองที่การทำงานเป็นที่ตั้งอย่าใช้อารมณ์ใช้ความรู้สึกในการจัดการสิ่งต่างๆอ่อนโยนได้แต่ก็ไม่จำเป็นต้องอ่อนแอเข้มแข็งได้แต่ก็ไม่จำเป็นต้องก้าวร้าวก็อาจจะส่งผลทำให้มีโอกาสได้รับโอกาสได้พบเจอกับโชคลาภลาภลอยได้เห็นโอกาสในเรื่องของการเสี่ยงโชคจากเพื่อนร่วมงานของตนได้เช่นกันและเพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลเพิ่มโชคเพิ่มลาภเพิ่มโอกาสให้ได้รับสิ่งดีๆให้มากขึ้นเพิ่มขึ้นในช่วงเวลานี้แนะนำให้ไปบริจาคเงินให้องค์กรสาธารณกุศลมูลนิธิต่างๆหรือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ช่วยเหลือดูแลเด็กพิการและผู้พิการทางสายตาที่สำคัญหากประสบความสำเร็จสมหวังมีโชคมีลาภได้เงินได้ทองสมดังใจตามที่ต้องการตามที่ปรารถนาแล้วนอกจากการถือศีลทำบุญทำทานตักบาตรสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิวิปัสสนาเจริญสติที่ควรจะกระทำให้สม่ำเสมอแล้วแนะนำนะครับให้ไปทำบุญทำทานบริจาคเงินเพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลเพิ่มบุญเพิ่มบารมีอะไรที่ได้มาโดยง่ายไม่ว่าจะเป็นโชคลาภหรือทรัพย์สินก็ย่อมมีโอกาสที่จะหมดไปหรือสูญเสียไปได้ง่ายเช่นกันนะครับดังนั้นควรที่จะแบ่งสรรปันส่วนอย่างน้อยสัก 10% จากเงินรางวัลที่ได้รับมาจากสิ่งที่ได้รับมานำไปบริจาคทำบุญทำทานสร้างบุญสร้างกุศลแต่ถ้าหากมีจิตศรัทธาอยากบริจาคมากกว่านั้นก็ยิ่งดีนะครับ ขออาราธนาบารมีองค์พระคเนศ ประสิทธิ์ประสาทพรอำนวยพร ให้ผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่าน มีความสุขความเจริญมีโชคใหญ่ลาภใหญ่ ทุกท่านทุกผู้ทุกคนเทอญ เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันไม่เกิดความคลาดเคลื่อนก็ขออนุญาตทำความเข้าใจในเรื่องของโชคลาภกันก่อนนะครับสำหรับโชคลาภไม่ว่าจะเป็นโชคใหญ่ลาภใหญ่โชคลาภแบบเล็กๆน้อยๆโชคลาภแบบไม่คาดหวังไม่คาดฝันไม่ตั้งใจหรือจะเป็นโชคลาภแบบใดๆก็ตามนอกจากจะมีความหมายในเรื่องของการเสี่ยงโชคหรือการได้มาซึ่งทรัพย์สินทรัพย์สมบัติแก้วแหวนเงินทองสิ่งของมีค่ามีราคาแล้วยังหมายถึงสิ่งดีๆคนดีๆเรื่องดีๆสถานการณ์ที่ดีโอกาสที่ดี และรวมไปถึงชื่อเสียงเกียรติยศการเคารพนับถือการเป็นที่รู้จักเป็นที่ยกย่องเป็นที่ชื่นชมของคนอื่นๆความเจริญก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานความก้าวหน้าการพัฒนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นมั่นคงขึ้นลึกซึ้งขึ้นการมีสุขภาพร่างกายที่ดีที่แข็งแรงการมีมิตรภาพที่ดีมีมิตรภาพใหม่ๆการได้รับความช่วยเหลือการสนับสนุนส่งเสริมดูแลอุปถัมภ์ค้ำชูการได้รับความรักความเมตตาความกรุณาได้รับความห่วงใยการใส่ใจความรู้สึกดีๆจากผู้อื่นการประสบผลสำเร็จได้รับความสำเร็จได้รับผลลัพธ์ผลประโยชน์ผลตอบแทนที่ดีได้รับของขวัญของรางวัลเงินรางวัลต่างๆทั้งที่เกิดขึ้นกับตนเองก็ดีเกิดขึ้นกับคู่ครองคนรักคู่รักเกิดขึ้นกับพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายก็ดีเกิดขึ้นกับคนโดยรอบตัวรอบกายก็ดีถ้าหากสิ่งเหล่านั้นส่งผลทำให้เรามีความสุขกายสุขใจสบายกายสบายใจอิ่มเอมใจมีอารมณ์ที่ดีมีความรู้สึกที่ดีก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภได้โชคได้ลาภอย่างหนึ่งด้วยเช่นกันดังนั้นนะครับแนะนำว่าอย่ามัวแต่หมกมุ่นลุ่มหลงวนเวียนอยู่แต่ในเรื่องของการเสี่ยงโชคในเรื่องของตัวเลขเพียงอย่างเดียวเพราะว่าอาจจะได้ไม่คุ้มเสียและอาจทำให้เราพลาดโอกาสมองไม่เห็นโอกาสสูญเสียโอกาสที่ดีสิ่งดีๆเรื่องดีๆที่อยู่รอบตัวรอบกายเราไปโดยไม่รู้ตัวนะครับที่สำคัญนะครับถ้าหากบุญกุศลไม่เคยทำกุศลกรรมไม่เคยมีความดีไม่เคยสะสมทำบุญทำทานทำกุศลทำความดีแค่10แต่หวังร้อยหวังพันหวังหมื่นหวังแสนหวังล้านคาดหวังผลลัพธ์ที่ใหญ่โตหวังโชคหวังลาภหวังเงินทองให้มีมากมายมันก็คงเป็นไปไม่ได้หรือเป็นไปได้ยากที่จะให้สำเร็จสมหวังตามที่ต้องการถ้าอยากมีโชคมีลาภอยากที่จะดวงดีหรือถ้าหากได้โชคได้ลาภสมหวังสมปรารถนาแล้วอยากได้มากขึ้นเพิ่มขึ้นอยากได้อีกก็ต้องหมั่นทำบุญทำทานทำความดีให้สม่ำเสมอต้องรู้จักการให้รู้จักการแบ่งปันยิ่งให้มากก็ย่อมที่จะได้รับกลับมามากย่อมมีโอกาสมากขึ้นเพิ่มขึ้นยิ่งให้ก็จะยิ่งได้แต่ถ้ายิ่งหวงยิ่งงกยิ่งโลภก็จะยิ่งอด การทำบุญทำกุศลก็เหมือนการปลูกต้นไม้ถ้าต้องการผลไม้ที่หอมหวานสุกงอมก็จะต้องรีบทำเริ่มต้นให้ไวทำอย่างจริงจังรดน้ำดูแลใส่ปุ๋ยเป็นอย่างดีทำอย่างสม่ำเสมอให้ต้นไม้เจริญเติบโตงอกเงยออกดอกออกผลดังนั้นนะครับจะต้องใช้เวลาต้องรอคอยเวลาไม่สามารถทำให้เกิดผลทำให้มีผลขึ้นมาทันทีทันใดตามที่ตนต้องการได้ ขอให้ทำความดี ทำบุญทำกุศลให้มาก ทำโดยไม่ต้องหวังผล สะสมเพิ่มเติมไปเรื่อยๆ เมื่อถึงเวลา ถึงโอกาส ถึงวาระของมัน เทพเทวดาก็ไม่สามารถขัดขวางได้ ความดี สิ่งดี บุญกุศลที่มี คุณงามความดีที่ได้ทำเอาไว้ ก็ย่อมจะส่งผลให้ได้รับผลที่ดีอย่างแน่นอน